ครับวันนี้ พา เพื่อนๆมา ดูมาชม หอไตรกลางน้ำที่ สวยงามมากนะครับ อันนี้อยู่ที่ วัดใหญ่ศรีมุงคุน หอไตรกลางน้ำวัดใหญ่ศรีมุงคุน อยู่ที่เมืองสาละวันแขวงสาละวัน นะครับ มี ภาพแกะสลัก สวยงาม อันนี้คือหอไตรกลางน้ำ นะอันนี้อยู่ ในน้ำจริงๆนะครับมีเสา โอ้โหนับไหวไหมนี่เสากี่ต้นนี่
เต็มเต็มเต็มรวดไรน้ำฟ้าเนี่ย
โอ้ มี
เอาไปแล้วเลย
ภาพจิตรกรรมฝาผนัง ครับ มีรูปนักมวยรูป ช้าง
นกหงส์
นกหงส์ กวาง อันนี้ประตูทางเข้ามีลายพญานาค มี วิถีชีวิต ของคนลาวนะครับฟ้อนรำเป่าแคนเกี่ยวข้าว ตักบาตรตีกลอง เสงตีกลอง ตุ้มนะครับ นี่คือบริเวณเขตวัด ใหญ่ศรีมุงคุน นะครับ วัดเก่าแก่ นอกจากนี้ยังมี เสาหอไตร อันนี้เสาหอไตรที่ เก็บไว้ เสาหอไตร หลังเก่า โอ้หลังเก่านี้อายุเป็นพันปี
เอ้า ผู้ค่ายบ่ได้เลยบ่เข้า มันบ่นั่น มันก็อยู่ในบ่อนอื่นบ่นี่ ค่าอยู่แต่บ่ได้
อันนี้น่าจะสร้างขึ้นใหม่
กล้องมีปัญหาบ่
นะครับ ของเก่าอายุพันปีเก็บไว้เป็นที่ระลึกครับ หอไตรปิฎกจากอดีตสู่ปัจจุบัน นะครับหลังเก่าจะเป็นไม้กระเบื้อง อันนี้ที่สร้างขึ้นมานี่เป็นหลังใหม่ ทดแทนหลังเก่า แต่ก็ยังสวยงามคงอนุรักษ์ ศิลปะความเป็นลาวไว้ได้ นะครับ